ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบหก พราหมณวรรควรรณนาว่าด้วยพราหมณ์ เรื่องที่สิบสาม ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล พระพุทธภาษิต ณจาหังพรามนังพรูมิ โยนิชังมัตติสัมภวัง โพวาทีนามะโสโหติ สะเวโหติสกินจโน อกินจนังอนาทานัง ตมหังพรูมิพรามนัง คำแปล เราไม่เรียกคนว่าเป็นพราหมณ์ เพราะเหตุเพียงเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นพราหมณ์ เขามีปกติเรียกกันว่าโพวาที หมายถึงผู้เจริญ เขายังมีกิเลสเครื่องกังวล แต่เราเรียกบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ไม่มีความถือมั่นว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ เคยมีพราหมณ์บางพวกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลว่าพวกเขาเกิดจากปากพระพรหม แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่พราหมณ์พูดเช่นนั้นเป็นการกล่าวเท็จ ความจริงเขาเกิดจากโยนีของพราหมณีทั้งนั้น ใครๆก็รู้ พวกพราหมณ์เรียกกันเองว่าผู้เจริญ ผู้เจริญ หรือโพวาที แต่ความจริงหากเขาไม่ได้กระทำกรรมอันเป็นเหตุให้เป็นผู้เจริญ ก็หาเป็นผู้เจริญได้ไม่ เขายังมีกิเลสเครื่องกังวล มีราคะเป็นต้น ส่วนพระศาสดาพอพระทัยที่จะเรียกบุคคล ผู้ไม่มีความกังวล ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นพราหมณ์ อุปาทานหรือความยึดมั่นนั้นท่านจำแนกไว้สี่ประการคือ หนึ่ง กามุปาทาน ถือมั่นกาม สอง ทิฏฐุปาทาน ถือมั่นทิฏฐิ สาม ศีลพตุปาทาน ถือมั่นศีลพรต สี่ อัตตวาทุปาทาน ถือมั่นวาทะว่าตน ถือมั่นข้างเลว ได้แก่ถือรั้น จัดเป็นอุปาทาน ถือมั่นวัตถุกามด้วยอำนาจกามตัณหา หมกมุ่นอยู่ว่านั่นของเรา จนเป็นเหตุให้เกิดอิจฉา หรือหึง จัดเป็นกามุปาทาน ถือมั่นความเห็นผิดด้วยอำนาจหัวดื้อ จนเป็นเหตุให้เถียงกันทะเลาะกัน จัดเป็นทิฏฐุปาทาน ถือมั่นศีลพรต คือธรรมเนียมที่เคยประพฤติมาจนชินด้วยอำนาจความเชื่อว่าขลัง จนเป็นเหตุให้หัวดื้องมงาย จัดเป็นศีลพตุปาทาน ถือเราถือเขาด้วยอำนาจมานะ จนเป็นเหตุถือพวก จัดเป็นอัตตวาทุปาทาน หมายเหตุ จากสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ในธรรมวิภาคปริเฉทที่สอง หมวดสี่ หน้า สี่สิบห้า สมเด็จพระมหาสมณะเจ้าทรงอธิบายไว้สั้น แต่อมความไว้มากพอแก่ความต้องการ ทรงจำกัดความว่าอุปาทาน หมายถึงความถือมั่นข้างเลวเท่านั้น ขยายความว่าความดื้อรั้น รวมความว่าวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความถือมั่นมีสี่ คือกาม ทิฏฐิ ธรรมเนียมที่ปฏิบัติมาจนชิน ซึ่งอาจมีที่ผิดเจืออยู่มาก และตัวตนเราเขา บุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล มีราคะเป็นต้น และไม่มีอุปาทานสี่ ทรงยกย่องว่าเป็นพราหมณ์ หมายถึงผู้ประเสริฐ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ในเชตวันวิหาร ทรงปรารภพราหมณ์คนหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พราหมณ์คนหนึ่ง พราหมณ์คนนั้นคิดว่าพระสมณโคดมตรัสเรียกสาวกของพระองค์ว่าพราหมณ์ เราเป็นผู้เกิดจากสกุลพราหมณ์ พระโคดมควรเรียกเราว่าพราหมณ์บ้าง ดังนี้แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามเรื่องนั้น พระศาสดาตรัสกับเขาว่า เราไม่เรียกบุคคลว่าเป็นพราหมณ์ โดยเหตุสักว่าเกิดในสกุลพราหมณ์ หรือถือกำเนิดจากพราหมณี แต่เราเรียกคนว่าพราหมณ์ เพราะไม่มีกิเลสเครื่องกังวล และไม่มีความถือมั่น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ณจาหังพรามนังปรูมิ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ในการจบเทศนาพราหมณ์นั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับท่านที่สนใจซื้อหนังสือ ชุดธรรมบททางแห่งความดี เล่มหนึ่งถึงเล่มที่สี่ ฉบับปกแข็งพร้อมกล่อง สามารถสั่งซื้อ online ได้ตามลิงก์ที่ชีวางไว้ใต้คลิป และในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการดูโฆษณา กดปุ่มขอบคุณ Super Thanks สมัคร YouTube Premium หรือโอนเข้าบัญชีโดยตรงด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ